วันนี้มีเวลานะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วจะพาทุกคนไปกินข้าวยำกันจ้า น้ำซุปค่ะ ทำจากถั่วงอกนะคะ แล้วก็กิมจิจ้า นี่ก็จะเป็นหัวไชเท้าดองจ้า เครื่องเคียงเกาหลี เรามาดูหน้าตาของข้าวยำเกาหลีนะคะ เขาจะเสิร์ฟเรามาแบบนี้นะคะ แบบร้อนๆเลยจ้า ข้าวยำนะคะ แบบนี้นะคะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับถ้วยร้อนๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือจะร้อนยันคำสุดท้ายที่เรากินเลยนะคะ แม่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวยำมากเลยจ้า วันนี้ก็จะมาลองอีกร้านหนึ่งนะคะ มาลองดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ปกตินะคะก็จะไปกินอีกร้านหนึ่งนะคะ แต่ร้านนี้พอดีว่ามาซื้อของทางนี้นะคะ ก็เลยเห็นร้านนะคะ ก็เลยลองแวะชิมนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะว่าร้านนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้แม่ก็สั่งข้าวยำนะคะ เป็นหน้าเนื้อนะคะ อร่อยจ้า ชอบหน้าเนื้อนะคะ ส่วนหน้าก็จะมีหลายหน้านะคะ มีหน้าปลาหมึก หน้ากิมจินะคะ มีหลายหน้ามาก แต่วันนี้สั่งหน้าเนื้อมาค่ะ อร่อยนะคะ สรุปแล้วร้านนี้อร่อยนะคะ รสชาติถูกปากค่ะ บางร้านก็จะออกจืดๆนะคะ ไม่ค่อยอร่อยเพราะเขาผสมแค่โคชูจังนะคะ ร้านนี้เครื่องปรุงอย่างดีจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ อันยอง บ๊ายบายค่ะ ข้าวยำเกาหลีค่ะ